สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวในส่วนของ deck Code Talker ครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้ Code Talker เองก็มีการ์ดค่อนข้างน้อยนะในการเข้ามาในโลก Duel Links เนี่ย แต่ก็เล่นได้ ตอนนี้ก็เป็น deck แนว โอ ที เค อืมเรียกว่ารีบปิด ถ้าหากปิดเขาไม่ได้ก็จะตายนั่นเอง <laughs> โอเค skill ที่ใช้ก็คือเป็น Code Talker Alive ครับผม ความสามารถของ skill นี้ก็คือถ้าหากเราทำการควบคุม monster ที่ชื่อว่า Decode Talker อยู่ในช่อง Extra Monster Zone นะ เราจะสามารถทำการเสกในส่วนของ Recode Alive มาอยู่ใน ช่องแผงหลังได้อ่าจากนอก deck นะ และ skill นี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อการ duel ครับผม และเงื่อนไขการใช้ skill ก็คือใน deck เราจะต้องมีการ์ด monster Cyberse เนี่ยอย่างน้อย สิบสอง ใบ หรือเป็นการ์ดเวทกับดักที่ชื่อไซเนตนั่นเองครับผม ก็ Decode Talker ก็หน้าตาอย่างนี้ฮะ แล้วก็เอฟเฟกของตัว Recode Alive ก็คือ เราสามารถทำการ target monster เผ่า Cyberse Link สาม ที่เราทำการควบคุมอยู่อยู่หรืออยู่ในสุสานนะฮะทำการส่งการ์ดไปนั้นไป remove zone จากนั้นเราจะสามารถทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Code Talker จากใน Extra Deck ออกมาได้ฮะ และอีกเอฟเฟกต์นึงก็คือถ้าหาก เราไม่มี monster ที่ทำการควบคุมอยู่ใน Extra Monster Zone เลย เราจะสามารถทำการ remove การ์ดใบนี้จากสุสานไป remove zone ได้ จากนั้นจะสามารถทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Code Talker ที่อยู่ใน remove zone หนึ่งใบทำการอัญเชิญเข้ามาในสนามได้นั่นเองครับผม อ่าและ monster ใบแรกที่ใส่ใน deck นะฮะก็คือ Dot Scrapper ความสามารถของเขาก็คือถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งลงสุสานจะสามารถทำการอัญเชิญตัวเองเข้ามาอยู่ใน field ได้ หรือถ้าหากตัวเขาถูกส่งไป Remove Zone ก็จะสามารถทำการอัญเชิญตัวเองแบบพิเศษเข้ามาใน field ได้เช่นเดียวกัน ความสามารถของตัว Dot Scrapper สามารถใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อการ duel เท่านั้นนะฮะ ใบต่อมา Balancer Load ความสามารถของเขาก็คือ turn ละครั้งเราสามารถทำการจ่าย life point หนึ่งพัน life point ได้ฮะ เพื่อทำการอัญเชิญ monster เผ่า Cyberse แบบปกติได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเอง และก็ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งไป Remove Zone เราจะสามารถทำการอัญเชิญ monster level สี่หรือต่ำกว่าจากบนมือได้แบบพิเศษด้วยครับผม ใบต่อมา Lady Debug เมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษจะสามารถทำการ search ในส่วนของ monster เผ่า Cyberse ที่มีระดับ สาม ดาวหรือต่ำกว่าจากใน deck ขึ้นมือได้ฮะ ใบต่อมา Backup Secretary ความสามารถของเขาก็คือถ้าเราทำการควบคุม monster เผ่า Cyberse อยู่จะสามารถทำการอัญเชิญตัวเขาออกมาแบบพิเศษจากบนมือได้ครับผม และความสามารถนี้จะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn นะเออ ใบต่อมา Micro Coder ถ้าหากเราทำการควบคุม monster เผ่า Cyberse อยู่นะฮะ และทำการอัญเชิญ Link Summon โดย monster ที่ทำการอัญเชิญมีชื่อว่า Code Talker จะสามารถใช้การ์ดใบนี้จากบนมือเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์ได้ด้วยอ่าและถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งจากบนมือหรือใน field ลงสุสาน โดยเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์ของ monster ที่ชื่อว่า Code Talker เราจะสามารถทำการ search การ์ดเวทกับดักที่ชื่อไซเนตจากใน deck ขึ้นมือได้ครับผม หรือถ้าการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบจากใน field นะฮะ เราจะสามารถทำการ search monster เผ่า Cyberse ที่มีระดับ สี่ ดาวจากใน deck ขึ้นมือได้ครับผม ใบต่อมา Matchmake Subtraction ความสามารถของเขาก็คือเราสามารถทำการ target monster ในสนามหนึ่งใบครับที่หงายหน้าอยู่ และจะสามารถทำการอัญเชิญตัวเขามาแบบพิเศษได้ แล้วใน turn นี้เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster จาก Extra Deck ได้เลยนอกจาก monster เผ่าไซเบอร์เท่านั้น และ monster ที่ถูกการ์ดใบนี้ทำการ target ตอนที่ใช้เอฟเฟกต์อัญเชิญพิเศษจะลดพลังโจมตีลง หนึ่งพัน นั่นเองฮะ และการ์ดใบนี้จะไม่สามารถทำการโจมตีได้ใน turn นี้ที่ทำการอัญเชิญด้วยแบบนี้นะเออ ไปต่อมา Cyber Converter ความสามารถของเขาก็คือถ้าหากเราทำการควบคุมแต่ monster เผ่าไซเบิร์ดนะฮะ เราจะสามารถทำการอัญเชิญตัวเขาออกมาจากบนมือแบบพิเศษได้ และก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือถ้าหากตัวเราทำการอัญเชิญตัวเขาออกมาแบบปกติ เราจะสามารถทำการเปลี่ยน monster ที่หงายหน้าอยู่ใน field เราหนึ่งใบเป็น monster เผ่าไซเบิร์ดได้นั่นเอง ถ้าถามว่าทำไมต้องใส่การ์ดใบนี้แทนที่จะใส่เจ้าตัวใบเนี้ยสองใบไปเลย เพราะว่าจะได้แบบพลังโจมตีพันสองด้วยไง ก็เอามาใช้ในกรณีประมาณว่าถ้ามีเจ้าสองใบนี้อยู่ในมือเออถ้าหากเรามีเจ้า Secretary อยู่ในมือสองใบ เราก็อัญเชิญพิเศษได้แค่ใบเดียวใช่ปะแต่ถ้าเรามีทั้ง Converter กับอ่าเจ้าเนี่ยอยู่บนมือสองใบก็อัญเชิญพิเศษได้สองทีแถม เราสามารถทำการชี้ monster หนึ่งตัวเป็นเผ่าไซเบิร์ดได้ด้วย ถามว่าทำไปเพื่ออะไร เพราะยังไงทั้ง deck เราก็เป็นเผ่าไซเบิร์ดอยู่แล้ว ก็เอามาใช้ในกรณีที่เราใช้ Monster Reborn ขุด monster คู่แข่งหนึ่งใบอ่าในสุสานอะมาอยู่ฝั่งเรา เราก็สามารถลง Converter ไปเปลี่ยน monster นั้นเป็นเผ่าไซเบิร์ดได้เพื่อ combo กับอ่าไอ้นี่เพื่อลงพิเศษต่ออย่างนี้ก็ได้เอออะไรประมาณนี้ครับผมอ่าใบต่อมา Cynet Mining เราสามารถทำการส่งการ์ดบนมือ หนึ่งใบลงสุสานเพื่อทำการ search การ์ด monster เผ่าไซเบิร์ดที่มีระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็ Monster Reborn ก็มาขุด monster ในในสุสานก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ใบต่อมากล่องทอง เราสามารถทำการอ่ารีมูฟการ์ดใน deck หนึ่งใบไปในสภาพหงายหน้า และรอในระหว่างช่วงอ่าสอง standby phase การ์ดที่เราส่งไปรีมูฟโซนก็จะสามารถนำกลับขึ้นมือได้ ถามว่าใบนี้เอามา search ของแล้วรอสอง standby phase เลยเหรอ เพราะเห็นบอกว่าเป็น deck โอ ที เค เราจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงสอง standby phase เลยเหรอพี่ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เอามาอ่าเอาการ์ดหมกแล้วก็รอสอง standby phase หรอกฮะ การ์ดใบนี้สามารถ combo กับ Dot Scrapper ได้ เพราะว่าถ้าเราใช้ใบนี้แล้วเอา Dot Scrapper เนี่ยไปไว้ใน Remove Zone เราก็จะสามารถใช้เอฟเฟกของ Dot Scrapper โดดเข้า field ได้นั่นเองอะไรประมาณนี้ฮะ ใบต่อมา Enemy Controller ก็มีสองเอฟเฟกฮะ เอฟเฟกแรกก็คือ สามารถทำการเปลี่ยน monster ในสนามคู่แข่งหนึ่งใบที่อยู่ในสภาพหงายหน้านะ เปลี่ยนสภาพเป็นตั้งโจมตีหรือป้องกันก็ได้ คือเปลี่ยนสภาพการตั้งโจมตีหรือป้องกันนั่นเอง และเอฟเฟกที่ สอง ก็สามารถทำการ sac monster ในสนามเรา หนึ่ง ตัว จากนั้นสามารถทำการเลือก monster ของคู่แข่งหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่นะฮะทำการควบคุมการ์ดใบนั้นจนจบ end phase นั่นเอง ใบต่อมา Cynet Backdoor ความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target monster เผ่าไซเบอร์ที่เราทำการควบคุมอยู่หนึ่งใบ จากนั้นสามารถทำการส่งการ์ดใบนั้นไป remove zone ได้ ถ้าทำอย่างนั้นจะสามารถทำการ search monster เผ่าไซเบอร์ที่อยู่ใน deck ที่มีพลังโจมตีน้อยกว่าหรือเท่ากันกับการ์ดใบนั้นขึ้นมือได้ฮะ และในช่วง Standby Phase หน้า monster ที่ถูกส่งไป Remove Zone ด้วยการ์ดใบนี้จะถูกนำกลับเข้ามาในสนาม และการ์ดใบนั้นจะสามารถทำการโจมตีเข้า life point โดยตรงได้ด้วยนั่นเองฮะ อ่าใบต่อมาเครื่องดีดตัวก็เอามาจับ monster ในสนามหนึ่งใบดีดขึ้นมือนั่นเองฮะ อ่าใบต่อมา Decode Talker การ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีบวก ห้าร้อย ต่อ monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้ก็นี่แหละฮะอยู่หัวซ้ายขวาอะไรแต่เต็มที่ก็สอง สองลิงก์นะเพราะว่าเราคงจะแบบมีอย่างนี้ไม่ได้เนาะ และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าคู่แข่งใช้งานการ์ดเอฟเฟกต์แล้ว target ใส่การ์ดที่เราทำการควบคุมอยู่เราสามารถทำการ sac monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้เพื่อทำการ negate effect ของการ์ดใบนั้นและทำลายทิ้งได้อ่ะและขอเตือนหน่อยนะไอ้ monster ของคู่แข่งที่อยู่แบบปลายลิงก์หัวเราเนี่ยเราไม่สามารถ sac monster คู่แข่งเพื่อทำการ negate ได้นะฮะก็คือเราจะสามารถทำการ sac negate ได้แค่ monster ของเราได้หนึ่งทีนั่นเองนะฮะ ใบต่อมาฮะ Encode Talker ความสามารถก็คือระหว่างช่วงคำนวณ damage ถ้า monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้ทำการต่อสู้กับ monster คู่แข่งที่มีพลังโจมตีมากกว่าเราจะสามารถทำให้การโจมตีครั้งนั้นเราไม่ได้รับอ่า damage เลยและ monster ที่ทำการต่อสู้กับ monster ใบนั้นจะไม่ถูกทำลายครับผม monster ที่อยู่ปลายลิงก์เรานะจะไม่ถูกทำลายแล้วเราจะสามารถนำพลังโจมตีของ monster คู่แข่งที่พลังเยอะกว่า monster เราเนี่ยมาบวกให้กับการ์ดใบนี้หรือ monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของเราได้ด้วยนั่นเองฮะ อะไรประมาณนี้ ใบต่อมา World Chalice Link สาม ก็เอามาใช้หลักๆก็เอฟเฟกต์ก็คือ เราสามารถทำการส่งการ์ดจากผู้เล่นทุกคนนะฮะอย่างละหนึ่งใบลงสุสานนั่นเองก็เป็นการส่งลงสุสานไม่ใช่การทำลายนะฮะ ใบต่อมา Power Code Talker ความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target monster ที่หงายหน้าในสนามหนึ่งใบ monster ใบนั้นจะถูก negate effect จนจบ turn ฮะและอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าการ์ดใบนี้ทำการต่อสู้กับ monster คู่แข่งอยู่ระหว่างช่วงการคำนวณ damage เราสามารถทำการ sac monster ที่อยู่ปลายลิงก์การ์ดใบนี้ได้เพื่อให้การ์ดใบนี้มีพลังโจมตีคูณสองนั่นเอง ใบต่อมาฮะ Code Talker การ์ดใบนี้จะบวกพลังโจมตีห้าร้อยต่อ monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้และถ้าการ์ดใบนี้มี monster ที่อยู่ปลายลิงก์นะฮะตัวเขาจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกต์นั่นเอง ใบต่อมาเอลเฟสความสามารถก็คือตัวเขาจะบวกพลังสามร้อยต่อ monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของเขานะฮะแล้วก็ถ้า monster ใบนี้ออกจากสนามเราจะสามารถทำการขุด monster เผ่าไซเบอร์ที่มีระดับสี่ดาวหรือต่ำกว่าจากในสุสานเข้ามาอยู่ในสนามได้แต่ monster ใบนั้นจะถูก negate effect ทั้งหมดและจะไม่สามารถเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์ได้นั่นเองครับผม ใบต่อมา Security Dragon ความสามารถก็คือเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของเขาได้แค่หนึ่งครั้งต่อการมีอยู่บน field ของเขาใบหนึ่งนะฮะก็เอาง่ายๆคือถ้าหากใช้เอฟเฟกต์เขาไปครั้งหนึ่งแล้วอ่ามันจะเป็นมอนวานิลาใบหนึ่งละ <laughs> ประมาณนี้ฮะความสามารถก็คือถ้าหากการ์ดใบนี้ทำการ co-link อยู่เราจะสามารถทำการ target monster คู่แข่งหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือได้ฮะถ้าถามว่าการ co-link คืออะไร co-link ก็คือการที่มีอ่าลูกศรเห็นไหมทุกคน monster link มันจะมีลูกศรอะไอ้ลูกศรของเจ้าการ์ดใบนี้คือชี้ขึ้นชี้ลงใช่ไหม อ่ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือเป็นมอนลิงก์สามใบนี้ใบนี้มันจะมีลูกศรชี้ลงถ้าใบนี้อยู่ในช่อง Extra Monster Zone ใช่ไหมและไอเนี่ยไปต่อตูดก็คืออยู่ข้างล่างเขาอะไอ้ลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงมันชี้ชนกันอย่างเงี้ยมันจะถือว่าเป็นการ co-link นั่นเองครับผม อ่าใบสุดท้าย Link Discripper ความสามารถก็คือเราสามารถทำการ sac monster ที่อยู่ปลายลิงของการ์ดใบนี้ได้ฮะเพื่อทำการจั่วการ์ดได้หนึ่งใบจากนั้นจะสามารถทำการเลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบไปไว้ใต้ deck ได้นั่นเองอ่าโอเคไปดูในส่วนของ replay ครับผม ก็อย่างที่ผมพูดนะ deck นี้เนี่ยในปัจจุบันเป็น deck สาย OTK ก็คือเป็น deck จบเร็วถ้าจบเร็วไม่ได้นี่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะแตกสูงมากครับผม <laughs> และอีกอย่าง deck นี้เป็น deck ที่โดนขัดง่ายมากนะเออก็ถ้าใครจะเล่น deck นี้ก็ทำใจระดับหนึ่งครับผม ถ้าโดนขัดมานี่ก็นั่นแหละ <laughs> โอเค อันนี้เจอกับ deck อ่า Galaxy Photon อันนี้ได้เริ่มก่อนนะจริงๆ deck นี้ควรได้เริ่มหลังนะเออ ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Lady Debug ฮะทำการ search ในส่วนของตัว Dot Scraper ขึ้นมือฮะและหมอบในส่วนของตัว Joy คู่แข่งทำการจั่วครับผมใช้ skill เลย ทิ้งการ์ดบนมือครับผมแล้วก็ถมการ์ด Galaxy Eye นะแล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของ Galaxy Eye มาเพื่อทำการ rank up ใน skill นั่นเอง จังหวะนี้ผมก็เปิดจอยเลยฮะ เรียกว่าแย่งมาเพื่อไม่ให้เขาทำการ rank up นั่นเองแล้วหมอบการ์ดหนึ่งใบฮะ เข้า turn จั่วครับผมทำการอัญเชิญในส่วนของ Balancer Load ฮะ กัด life point พันหนึ่งทำการอัญเชิญ Lady Debug ต่อครับผม ทำการ search ในส่วนของตัว Backup Secretary ขึ้นมือฮะ ทำการอัญเชิญแบบพิเศษ จังหวะนี้โดน หลุมสองมหาภัยครับผม จังหวะนี้ก็ทำการอัญเชิญลิงก์สองครับผม เป็น Code Talker เพราะว่าจังหวะตะกี้นะฮะ เราโดนหลุมสองยิงในส่วนของตัว Balancer Load กับตัว Lady Debug ไปก็เหลือแค่ Backup Secretary อยู่ใน field นั่นเองฮะ ก็เลยใช้ Backup Secretary กับตัว Micro Coder จากบนมือเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญในส่วนของ ไม อ่า Code Talker นั่นเองฮะ แล้วก็เอฟเฟกของตัว Micro Coder ถ้าตกสุสานด้วยการเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ link monster ที่ชื่อว่า Code Talker จะสามารถ search การ์ดเวทกับดักที่ชื่อ Cynet ขึ้นมือได้นั่นเองฮะ อ่า search Mining ขึ้นมือฮะ ใช้ Mining ครับผมทำการทิ้งในส่วนของ Dot Scraper ฮะและทำการ search ในส่วนของตัว Matchmake Subtraction ขึ้นมือครับผม และเอฟเฟกของ Dot Scraper ทำงานฮะ ถูกส่งลงสุสานก็อัญเชิญเข้า field มาฮะ อ่าแล้วทำการอัญเชิญพิเศษเจ้าตัวนี้ลงมาฮะ จากนั้นทำการลดพลังโจมตีไปครึ่งหนึ่ง และทำการอัญเชิญลิงก์สองครับผม ออกมาในส่วนของ Security Dragon <laughs> เกลียด Accent ตัวเอง ทำการใช้ skill ของตัว Secretary Dragon นะทำการดีดในส่วนของตัว Galaxy Eye ขึ้นมือนั่นเองฮะ แล้วก็ทำการอัญเชิญลิงก์สามต่อเลยก็คือใช้วัตถุดิบเป็น Code Talker กับตัว Secretary Dragon ในการอัญเชิญในส่วนของ Decode Talker ออกมาในช่อง Extra Monster Zone นั่นเองฮะ แล้วก็ใช้ skill ผม Code Talker Alive ทำการเสกในส่วนของ Alive อ่า Recode Alive มานะฮะ แล้วก็ให้ตัว Decode Talker ทำการโจมตีเลยผม แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเลย ทำการส่งตัว Decode Talker ไป Remove Zone จากนั้นทำการอัญเชิญในส่วนของ Encode Talker ทำการโจมตีต่อเนื่องไปเลยฮะ อะไรประมาณนี้ฮะ เรียกได้ว่า ถึงบอกว่า deck นี้โดนขัดง่าย แต่ถ้าโดน แต่ถ้าหากเรามีของในการลำต่อ ถึงโดนขัดก็ลำได้ฮะ เออ อ่ะ replay ที่สองครับผม อันนี้เจอกับ deck Phantom Knight เรียกได้ว่าตึงพอตัวเลย อ่า อันนี้ได้เริ่มหลังนะฮะ ถือว่ามือทรงๆนะ มือไม่แย่เกิน แล้วก็มือไม่ดีเกิน <laughs> ใช้ Reinforcement นะทำการ search Ancient Clock ขึ้นมือฮะ ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Clock ฮะ แล้วก็ใช้ Silent Boost อัญเชิญแบบพิเศษ และอัญเชิญลิงสาม เอ้ย ไม่ใช่ลิง <laughs> อัญเชิญ Exceed ครับผม rank สาม เป็นดันเต้นั่นเองฮะ และใช้เอฟเฟกต์ดันเต้ผมทำการถมการ์ดนะฮะ อ่า แล้วก็ รีมูฟ ตัว Silent Boost เพื่อทำการ search ในส่วนของตัว Phantom Knight Wing ขึ้นมือ แล้วก็ รีมูฟ Clock ทำการ search ในส่วนของ Silent Boost ขึ้นมือเช่นเดียวกัน และหมอบการ์ดสองใบผ่านเลย จังหวะนี้ใช้ในส่วนของ Cynet Mining ฮะ ทิ้ง Dot Scrapper เพื่อ search ในส่วนของ Lady Debug ขึ้นมือฮะ Dot Scrapper ลงสุสานก็ดีดขึ้นมาในสนามครับผม ลงออกมาในส่วนของ Lady Debug ฮะ search ในส่วนของตัว Cyber Converter ฮะ ทำการอัญเชิญลิงก์หนึ่งครับผม เป็น Link Diskeeper นะ อ่า และอัญเชิญตัว Cyber Converter ครับผม ทำการอัญเชิญต่อแล้วครับผม เป็นในส่วนของ Security Dragon นั่นเอง อ่า แล้วใช้เอฟเฟกต์ของ Security Dragon นะ ทำการไล่ดันเต้กลับเข้า Extra Deck ฮะ คู่แข่งเปิด อ่า Phantom Wing สวนฮะ จังหวะนี้ใช้ Security Dragon กับ Micro Coder จากบนมือผม เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Monster Decode Talker นั่นเอง อ่า แล้วก็ด้วยคือด้วยความว่าเราอัญเชิญ Decode Talker เนี่ยมาอยู่ในช่อง Monster Zone เฉยๆ ไม่ได้อยู่ในช่อง Extra Monster นะฮะ ทำให้เราไม่สามารถใช้สกิล อ่า Code Talker Alive ได้นั่นเอง อันนี้ต้องระวังเลยนะ เออ เรียกว่า replay นี้ก็เป็น replay ที่สอนว่าถ้าเราอัญเชิญเจ้าตัว Decode Talker มาอยู่ในช่อง Monster Zone ธรรมดาเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้สกิลได้ด้วยนะฮะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะ เออ อ่า เอฟเฟกต์ของ Micro Coder ฮะ ทำการ search Mining ขึ้นมือฮะ ทำการหมอบในส่วนของ Mining ดีตัว แล้วก็ Cynet Black Doll ก็ทำการโจมตีไปเลยฮะ อย่างคู่แข่งทำการอัญเชิญในส่วนของโกฟแล้วก็ Silent Boost ครับ แล้วก็ทำการ Exit เป็น rank สามผม Break Sword อ่า ใช้สกิลผม จังหวะนี้ผมก็ใช้ดีดตัวนะ เออ ไล่ Break Sword กลับไป โกฟผมทำการถมในส่วนของตัวไอไอเนี่ยมันชื่ออะไรนะ ไอกับดักไปเนี่ย อ่า Phantom Knight Sword อืม เขาก็ใช้ในส่วนของ Phantom Knight Wing เนี่ยทำการ รีมูฟ ตัวเอง แล้วก็อัญเชิญในส่วนของ Silent Boost เข้ามาสู่ field อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใช้ของ Sword เนี่ย รีมูฟ ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการอัญเชิญ Clock เข้ามาใน field เหมือนกันนะผม แล้วก็ทำการอัญเชิญ Exit อีกครั้งฮะ เป็น Break Sword ใบที่สอง Break Sword ไปต่อ sac ตัวเองแล้วก็แผงหลังผมนะ โดน Mining และทำการขุดออกมาในส่วนของตัว สองใบนี้และใช้ skill อ่า Phantom Knight Order ครับผม ทำการ Exceed เป็น Break Sword ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับผม แล้วก็ใช้อีกครั้งฮะทำการ sac แผงหลังจังหวะนี้ผมเปิดเลยนะ Cynet Black Doll ทำการ remove ในส่วนของตัว Decode Talk อ่า Decode Talker ฮะ แล้วก็ทำการ search ในส่วนของ Lady Debug ขึ้นมือฮะ อ่า แล้วก็เอฟเฟกของ Break Sword ฮะ เมื่อตัวเองโดน sac ก็เรียกกลับมาอีกแล้วนะ เรียกว่าเรียกแล้วเรียกอีกเรียกแล้วเรียกอีก แล้วก็ Exceed ต่อไปในส่วนของตัว Dark Rebellion นั่นเองฮะ เรียกได้ว่าคู่แข่งนี้ก็งกพอตัวครับผม พลังโจมตี ห้าร้อย มันก็ยังเอานะฮะ <laughs> อ่า คล็อกครับผมทำการรีมูฟตัวเองและ search Globe ขึ้นมือนะฮะ อ่าเซนบูทฮะรีอ่ารีมูฟตัวเองแล้วก็ search ตัววิงขึ้นมือครับผม ทำการหมอบแผงหลังสามใบฮะ ตีเลย เข้า turn จั่วครับผม หมับแล้วก็ Stand by Phase ฮะ ตัว Decode Talker เราก็จะกลับมาอยู่ในสนามด้วยเอฟเฟกของตัว Black Door เอง แล้วใน turn นี้ตัว Decode Talker ผมก็จะสามารถทำการโจมตีเข้า Life Point โดยตรงได้ด้วยนั่นเองครับผม อ่า Lady Debug ทำการ search ในส่วนของ Micro Coder ขึ้นมือครับผมทำการใช้ในส่วนของ Backup Secretary ฮะ แล้วก็ใช้ Micro Coder จากบนมือเป็นวัตถุดิบในการเชิญ Link rank สามครับผม <laughs> Link Link สาม Link rank สามคืออะไรวะ ออกมาในส่วนของ Power Code Talker ครับผม หมับเข้าให้ จังหวะนี้ผมใช้ skill ของอ่า Power Code Talker นะฮะ เรียกว่าคู่แข่งนี้ตัดสินใจพลาดครับผมจังหวะนี้ ถ้าคู่แข่งเลือกใช้ Crackdown กับตัว Decode Talker นะฮะ จังหวะนี้ผมก็แพ้แล้วฮะ แต่เผอิญเขาดันใช้กับ Power Code Talker นะ เขาดันกลัวใบนี้มากกว่าใบนี้สิ <laughs> ผมก็เลยทำการโจมตีเข้า Life Point โดยตรงได้เลยฮะ ด้วยเอฟเฟกของ Black Door นั่นเอง อะไรประมาณนี้ฮะ อ่า แล้วก็ replay ตาสุดท้ายฮะ อันนี้เจอกับ deck Blue Eye ครับผม มับได้เริ่มก่อนนะฮะ อ่า skill Ultimate Dragon มือถือว่าใช้ได้ อ่าทำการเชิญในส่วนของ Lady Debug ฮะทำการ search ในส่วนของ Dot Scrapper ขึ้นมือ แล้วก็ทำการเชิญ Link สองครับผม โดยใช้ตัวเองกับอ่าตัว Micro Coder จากบนมือเป็นวัตถุดิบฮะ อัญเชิญในส่วนของ Code Talker อ่าเอฟเฟกของ Micro ฮะ search Minet ขึ้นมือฮะ ใช้ Minet ครับผมทำการทิ้ง Dot Scrapper ครับผมทำการ search ในส่วนของ Balancer Load ขึ้นมือฮะ แล้วก็เด็ดไอ้ Dot Scrapper เด็ดอะไรล่ะ <laughs> ทำการลิงก์สามต่อเลยฮะ เป็น Decode Talker นั่นเองฮะ อ่าแล้วใช้ skill ผม Code Talker Alive เสก field มานะ แล้วก็หมอบในส่วนของ Monster Reborn หนึ่งใบ ผ่านเลย ไม่เสก field เสกกับดักแม่งเอ้ยพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> คู่แข่งทำการเชิญในส่วนของ Alternative ครับผม อ่า แล้วใช้ Ancient Rule นะฮะทำการอัญเชิญ Blue Eye จากบนมือครับผม อ่า แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Alternative ครับผมยิงทิ้งนะ แล้วก็ตีโดยตรงมาเลยจังหวะนี้ผมก็ไม่ทำอะไรนะ เรียกว่ายอมน้อมรับความเจ็บปวดครับผม เข้า turn จั่วฮะ จังหวะนี้ใช้ Monster Reborn นะทำการขุดในส่วนของ Lady Debug ครับผม จากนั้นทำการ search ครับผม ในส่วนของ Micro Coder ขึ้นมือฮะ เราใช้ skill ของ Mad Max Subtraction ฮะทำการลดพลังโจมตีของอ่าเจ้าตัว Alternative ลงพันหนึ่งครับผม แล้วก็ใช้งาน Recode Alive เลยฮะทำการ Remove Decode Talker ครับผม จากนั้นทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Encode Talker นั่นเองทำการอัญเชิญอ่า Balancer Load ครับผม จากนั้นทำการลิงก์เลยฮะ ออกมาในส่วนของ Security Dragon อ่า Security Dragon ทำการไล่ Blue Eye ขึ้นมือฮะ จังหวะนี้ให้ Security Dragon ทำการโจมตีฮะ และเอฟเฟกต์ของ Encode ทำงานครับผม Encode Talker บอกว่าถ้า monster เราทำการโจมตี monster ที่มีพลังโจมตีมากกว่าฮะ การโจมตีนั้น monster ของที่อยู่ปลายลิงก์เราเนี่ยจะไม่ถูกทำลาย และจะไม่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ครั้งนั้นด้วย แต่หลังจากการการต่อสู้เสร็จแล้ว เราจะพลังโจมตีของ monster ที่มากกว่า monster ที่อยู่ปลายลิงก์เรามาบวกให้ monster ใบนี้หรือ monster ที่อยู่ปลายลิงก์ผมก็เลือกทำการบวกให้กับตัว Encode Talker ขึ้นนั่นเอง สองพัน นะฮะ ก็เลยทำการโจมตีซ้ำไปเลยฮะ แล้วก็ให้ Lady Debug ทำการโจมตีซ้ำอีกหนึ่งที ก็จะเป็นการปิดเกมอะไรประมาณนี้ครับผม เรียกได้ว่าฝั่งบูไอเองก็ค่อนข้างดวงซวยนะฮะ แผงหลังไม่ขึ้น นี่ว่าดวงดวงเหมือนผมเลย <laughs> โอเคผมเล่นสดหนึ่งตาฮะ ตอนเล่นสดนี่อาจจะดวงไม่ดี ดวงไม่มาก็ได้ เออ แต่จริง deck นี้มันก็นะเรียกว่าเป็น deck เกมเร็วอะฮะ เรียกว่าเจอ deck ขัดได้หลายที หรือว่าเจอ deck ยื้อเกมได้นี่ก็เราก็แตกได้เหมือนกันนะ โอ้โห เจอ Phantom Knight <laughs> น่าจะแตก ขอเริ่มหลัง เริ่มก่อนซะด้วย อืม deck นี้เริ่มก่อนไม่ค่อยปลอดภัยนะทุกคน ผมว่าเริ่มหลังอะดีที่สุด ดูจากมือแล้วแล้วก็ เราสามารถขึ้นเป็น Decode Talker ได้ อืม เราสามารถขึ้นเป็น Decode Talker ได้ แต่จริงๆแล้วผมว่าผมอยากยืนบอร์ดเฉยๆว่ะ อืม ไงดี อืม เราจะลงไอ้นี่ Dot Scrapper ไปก่อนไหม แล้วก็หมอบสองใบ อ่ะ งี้แล้วกัน หมอบจอย แล้วก็ Backdoor จริงๆ เราสามารถขึ้นเป็น Decode Talker ได้เลยนะ แล้วก็ใช้ skill เสกในส่วนของไอ้ Recode Alive ได้เลย แต่ว่ามันจะเป็นการแบบว่าชี้เป้าไปนะฮะ คือในสนามเราจะเหลือการ์ดอยู่สามใบ สี่ใบ เออ แม่งเอ้ย อย่ายิงโดนจอย ไม่ มันยิงแม่นยังวะ ยิงปานตาเห็น หมอบการ์ดหนึ่งใบ หมอบการ์ดสองใบ อีกสองใบ หมอบสามใบเลย แม่งเอ้ย แม่งนี่มือจอมเวท ไอ้หนูจอมเวท เอ่อ ลงบาลานเซอร์นะฮะ บาลานเซอร์โหลด แคร็กดาวผม อืม อึ๊บ การส่งไปรีมูฟโซน เสียดายบนมือเราไม่มีมอนนะ ไม่งั้นเราจะใช้เอฟเฟกต์ของบัสเซอร์โหลดต่อได้เลย คือสเปรย์ฟรีนั่นเอง โอ้โห Forbidden Land ครับผม นี่มันไอ้หนูจอมเวท <laughs> ไอ้หนูจอมเวท แม่งเอ้ย อีกใบหนึ่งคืออะไรเนี่ย อีกใบหนึ่งคืออะไรนั่นน่ะ เอ่อ ดีโค้ดท็อกเกอร์ฮะ เอ้ย ไม่ใช่ โค้ดท็อกเกอร์ มับก็ให้ ต้องลุ้นแล้วว่าใบนี้คืออะไรนะ ว่าจะเป็น Phantom Wing หรือเปล่า หรืออะไร หรือเป็นแคคดาวใบที่สอง เป็นแคคดาวใบที่สองผมก็กรี๊ดอยู่นะฮะ <laughs> มีการเชนนะ นี่ว่าอันตรายพอตัวเลยล่ะ อืม ดีโค้ดท็อกเกอร์เลยฮะ เราเหลือท่าเล่นไม่เยอะแล้ว <laughs> โอเค มาบแล้วโดนดีดตัว ดีดยัง หรือยังไม่ดีด อ๋อ ยังไม่ดีดนะ <laughs> ใช้ skill ครับ Code Talker Alive หมอบดีดตัว ตีเลย มับก็ให้ เนี่ย ตัดสินตรงนี้แหละ ถ้าหากเราตีเขาไม่ตายเราก็มีโอกาสแตกสูงแล้ว <laughs> ฮะ เรียกในส่วนของ Encode Talker นะฮะ อะไรไหม มีอะไรมาขัดไหม ไม่มีครับผม เรียบร้อย ชนะได้ไงวะเนี่ย มือเราก็ไม่ได้ดี แต่ว่าฝั่งเขาก็มือไม่ได้ดีเหมือนกันฮะ เรียกว่าฝั่งนู้นนี่เป็นเจ้าหนูจอมเวทเลยแหละ มีทั้งกับดักทั้งเวทมนต์นะ <laughs> โอเคผมก็นี่แหละ ก็เล่นสดก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น ทุกคนเห็นเลย คือแนว deck อ่ะ มันเป็น มันเป็นการ โอ ที เค เว้ย คือ deck นี้เหมาะกับการเริ่มหลัง อืม น่าจะเริ่มหลังน่าจะดีที่สุด จริงๆก็เปลี่ยนการ์ดได้นะ อืม สามารถเปลี่ยน list ได้นะ สามารถใส่การ์ดยิงแผงหลังเข้าไปเพิ่มได้ เออ หรือจะใส่ อ่า ในส่วนของตัวไอ้ Forbidden Lance ก็ได้นะ เออ โอเค มาดูการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะฮะ ตัว Dot Scrapper ได้จากการอัพเลเวลของตัว Playmaker กับ I เลยฮะ ตัว Balancer Load เนี่ยได้จากการฟาร์มเกตของ Playmaker กับ I ฮะ แล้วก็ Lady Debug ครับผมได้จาก Box Link Revolution ครับผม แล้วก็ Backup Secretary นะผมแม่งลิ้นพันกัน <laughs> ได้จากการอัพเลเวลของตัว Playmaker กับ I ฮะ อ่า ตัว Micro Coder ผมได้จาก เอส ดี Cyberse Code นะ ถ้า อ่า ถ้า ถ้าหากมีคนถามว่า Micro ไอ Micro อะไร Micro Coder ใส่กี่ใบดี จำเป็นต้องสามเหมือนพี่เลยไหม จริงๆสองใบก็เล่นได้แล้วนะ เออ จริงๆสองใบก็เล่นได้แล้ว โอเค ในส่วนของตัว Subtraction นะ ได้จากบล็อก Chronicle of Glory ไม่ก็ Selection Box ศูนย์สอง ที่เป็น Super Mini นะเอออ่า Cyberse Converter ผมได้จาก Box Truth Universe ไม่ก็ เอส ดี Cyberse Code นั่นเอง แล้วก็ Cynet Mining ครับผมได้จาก Box Link Revolution ครับผม แล้วก็ Monster Reborn ได้จากการอ่าล็อกอินครบรอบ ห้า ปีนะเออแล้วก็กล่องทองได้จาก เอส ดี Spellborn Siren หรือไม่ก็ใน Selection Box ศูนย์สาม ครับผม แล้วก็ Enemy Controller ได้จากการฟาร์มเกียรติของ สอง ประธานเลยฮะ หรือไม่ก็ใช้ตั๋ว rank เอส อาร์ แลกได้นะ แล้วก็ Cynet Backdoor ครับผมได้จาก Box Link Revolution ไม่ก็ เอส ดี Cyber Code ครับผม ดีตัวอันนี้ได้จาก Selection Box ศูนย์สี่ mini นะฮะ แล้วก็ Decode Talker อันนี้ได้จาก Box Link Revolution ครับผม แล้วก็ Encode Talker ก็ได้จาก เอส ดี Cyber Code ครับผม อ่า พี่ Link Chalice World Link สาม ก็อยู่ใน Link Revolution เหมือนกันครับผม Power Code Talker อันนี้ได้จากการอัพเลเวลของ Playmaker กับ I ฮะ Code Talker อันนี้ได้จากอ่าช่วงแจกอีเวนต์เปิดโลกลิงนะฮะ แล้วก็ Elf Fate ก็ได้จาก เอส ดี Cyber Code ครับผม แล้วก็ Security Dragon ตอนนี้ก็มีให้หาแค่ใน Selection Box Super Mini ศูนย์สอง นะฮะ แล้วก็ Link Disciple ก็ได้จาก Box Link Revolution ครับผม ก็ประมาณนี้ เรียกได้ว่า List Deck ของ Deck Code Talker ของผมก็หน้าตาประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนในช่องจัด deck นี้หน้าตาอย่างไร list ประมาณไหน combo อะไรก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันด้วยครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ